นี่ครับ เตรียมกระบะไว้เพาะกล้าข้าวญี่ปุ่นครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นี่เป็นหนึ่งทางเลือกหรืออีกเป็นหนึ่งวิธีในการเพาะกล้าครับ เพาะแบบนี้ก็สะดวกกล้าจะขึ้นสูงกว่าครับ ก็คอยดูครับคอยดู เพราะผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู คอยดูวิธีนี้มั่งครับ นอกจากที่ผมเพาะกล้าในถาด เพาะกล้าแล้ว ตอนนี้จะมาลงกะละมังครับ เพื่อให้ เป็นทางเลือกครับสำหรับคนที่ซื้อพันธุ์ข้าวจากผมไป ว่าเพาะ วิธีไหนได้บ้างครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ คอยติดตามตอนต่อไปครับกล้าข้าวญี่ปุ่นครับ นอกจากจะ เพาะแบบใส่ถาด แบบที่ผมเคยทำให้ดูครับ อันนี้ผมเอามาเพาะใส่กะละมังให้ดูครับ จะเห็นว่า งามเหมือนกันครับ เพราะใน กะละมังนี่ครับ กล้าจะสูงกว่า ครับ จะสังเกตเห็นว่ากล้าเขาจะสูงกว่าในถาดเพาะครับ กล้าจะสูงกว่าจะเขียวงาม เขียวงามเหมือนกันครับ ต้นกล้าเขาจะสูงกว่าครับ สมบูรณ์กว่า ฉะนั้นก็ แล้วแต่สะดวกครับ เป็นอีกหนึ่งแบบสำหรับท่านที่อีกหนึ่งทางเลือกเนาะเพียงอีกหนึ่งแบบ สำหรับท่านที่ สั่งกล้าข้าวสั่ง เมล็ดพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นของผมไปครับ ถ้าไม่สะดวกในการนั่ง หยอด หลุมในถาดเพาะก็สามารถ เพาะในกะละมังนี้ก็ได้ครับ พอถึงเวลาเราก็เปิดน้ำใส่เยอะๆหน่อยแล้วก็ถอนถอนถอน แล้วก็เอาไปดำได้เลยครับ ดำ กอละ2ต้นพอครับ นี่ครับกล้านี้จะสูงกว่า ก็เขียวงามสมบูรณ์ดีเหมือนกันครับ ไม่ต่างกันเลยครับ ไม่ต่างจาก เพาะในถาดเพาะในถาดมันก็สะดวกตรงที่ว่าเรา ดำเยอะๆครับดำเป็นไร่อย่างเงี้ยครับ หรืองานสองงานอย่างเงี้ย แต่ถ้าทำไม่เยอะมาก อาจจะงานหนึ่งเล็กๆเงี้ยครับ เพาะในนี้เลยก็ได้ครับสะดวกดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ อีกหนึ่งแบบหนึ่งครับ เพาะกล้าในกระมังหรือในถาดนะครับนี่ครับเหมือนกันครับ